สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ตามด่วนครับ ตามด่วนป้าน้อยเนาะครับ FC ผมยินข่าวว่าหลานน้อยครับเขาโรงเรียนอยู่ปอใดครับคุณป้า
ป.4 ค่ะ
เขาโรงเรียนอยู่ป.4 ครับไปจุดธูป ขอโชคขอลาภอยู่ต้น อิหยังก่อต้นบัก
ต้นบักมี่ค่ะนั่นล่ะไปเบิ่งได้ค่ะอยู่หั่นนั่น
นนบ่ ต้นบักมี่ อุ้ยขึ้นเลขขึ้นในต้นบักมี่ครับไปรับชมครับ
ใน อัน
สวัสดีครับป้าน้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะป้าน้อยสวัสดีค่ะ
ครับอันไสเพิ่นอันลุกๆเชิญลุกก่อนครับ คุณป้ามาสัมภาษณ์ก่อนนะครับคุณป้า แม่นไผก่อนท่านเพิ่นคุณป้ามาพี่ก่อนมันแดด
ฮะ ก็บ่ได้ไป
หลาน
ไปไปมองเลยค่ะ
เบิ่งต้นเพิ่นไปนั่นน่ะ
หลานน้อยอยู่ปอใดเกาะ
อยู่ป.4 ค่ะป.4
ป .4 ผู้หญิงหรือ
โอ้ร้านน้อย
เพราะว่าหลานน้อยเพิ่นอยู่ป.4
ผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
โอ้
เพิ่นว่าสาธุเด้อจุดนี่ให้ได้เงินได้ทองกันบอกสามต้นให้เด้อเพิ่นว่าสิขุด ปลดหนี้ให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นว่า
โอ้จักว่าเนาะ
สิให้ปลดหนี้บ่ครับ
แม่นค่ะเพิ่นว่า
เป็นอธิษฐานให้ปลดหนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
กับต้นบักมี่อยู่ไสล่ะต้นบักมี่
ค่ะ นี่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 นั่นเขาจุดไว้นั่นเห็นบ่นั่นกระถางต้นนั้นเขาจุดไว้นั่น
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวเอาไปเบิ่งทีละช่อง
นั่นนั่น นั่นเขาจุดไว้นั่น
นี่ต้นบักมี่ครับนี่
ค่ะนั่นต้นมีนั่นนั่นเขาจุดในกระถางนั่นนั่นเขาจุดใน
กำลังจะสิเป็นหมาก
โอ้ร้านน้อยของจักว่าเนาะ
กระถางเห็นบ่
ปกตินี่เพิ่นเคยจุดอยู่บ่ล่ะครับป้าน้อย
บ่ค่ะเพิ่นว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ถึกหลายเพิ่นก็เลยจุดมื้อนี้
โอ้เพิ่นจมว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกหลาย
เอาถือนั่งเทิงแคร่นั่งเทิงแคร่ครับคุณป้า อืม ปกติเพิ่นบ่เคยจุดจักเทื่อบ่อุ๊ยเนี่ย
บ่ค่ะมันบ่เคยจุดมื้อนี้เพิ่นจุดแล้วเพิ่นก็อธิษฐานว่า สาธุเด้อให้สามโตตรงๆเด้อเพิ่นว่าสิได้ปลดหนี้ปลดสินให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่า
อืม
ครับ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นเว้า เพิ่นก็ห้ามตลอดล่ะซื้อเลขซื้อเบอร์
อืม
เพิ่นเคยบอกแม่นอยู่บ่ครับบอก
เคยมันก็เคยบอกอยู่
อืม
แต่ก็ซื้อตอนนั้นเนาะซื้อลอตเตอรี่มันบ่ได้ซื้อใต้ดินมันก็บ่ได้
ครับ
3อิหยังก็372บ่ตอนนั้นก็ตรงๆเลยล่ะเพิ่นบอก
ครับโอ้ตรงๆเลย
อืม
ค่ะ
เอาเอามาคุณป้าคุณป้าให้คุณป้าหยิบมาให้
ตอน
FC เบิ่งแหน่หยิบเข้ามาห่มพี่ครับมันแดดหม้องหั้น ครับ หยิบขึ้นมาพี่ครับคุณป้า
โอ้เพิ่นจุดเพิ่นก็อธิษฐาน
มันคือต้องกับอันนั้นแท้
เอาเบิ่งทีละช่องครับเบิ่งเลยครับ
1 บ่ฮึ 1บ่1 1คือ7
เจ็ดแน่น่ะ
776บ่
เดี๋ยวจะครับเด้อ
แม่น
เบิ่งไปนำกัน776ครับเดี๋ยวเห็นอยู่บ่ FC
ขยายกัน
อืมเพิ่นจุดมาให้ตัวนี้เนาะ776อุ๊ยงามเดะนี่ครับ งามเดะนี่
งามงาม
งามตัวตรงกับอันเนินน่ะเนาะ776นั่น
6776 เนินหยังล่ะครับเนิน 677นั่นบ่ครับ
นั่น แม่นค่ะก็ตรงแล้วเดี๋ยวนี้
ตรงกับอันหม้องเนินเลยเนาะครับ
ค่ะ
แม่นค่ะ
อืมเพิ่นจุดมื้อใดคะนี่
อืม
จุดหว่าง สวยๆ นี่ล่ะ เพิ่นได้หั่น
โอ้ จุดมื้อนี้เลย
มื้อนี้เลย
ด่วนๆ เลย อู้ สาธุ สาธุ
เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิมาซ้ำเด้
ค่ะ
เพิ่นเลยจุด
ค่ะ
จุดแล้วเพิ่นอธิษฐานว่าสาธุเด้อ สามตัวตรงๆ เลย
ครับ
จะได้ปลดหนี้ปลดสินให้
อันนี้เป็น
แม่ใหญ่พ่อใหญ่
ครับ เป็นธูปสีหยังครับ ธูปไอ้ไข่หรือธูปท้าวเวสสุวรรณครับ
ธูปไอ้ไข่ค่ะ
ไอ้ไข่
ไข่
ธูปไอ้ไข่
677 677 ครับ
776
เฮาก็สลับเอานำเนาะครับ นี่ 776 677 ครับ แต่สำหรับเลขของป้าน้อยนี่
ป้าน้อยฝันอายุ 57 ปี
อันผู้เฒ่าเอาหนูมาให้เนาะ
ผู้เฒ่าเอาหนูมาให้
ผู้เฒ่าค่ะ เด็กอันวัยรุ่นนั่นล่ะ ก็เพิ่นก็อายุ 57 ปีก็บ่เฒ่าปานใดดอก
โอ้ ผู้เฒ่าอายุ 57 ปีเอาหนูมาให้
57 ปีแล้วบ่ได้เฒ่าปานใดเลย
บ่เฒ่า
เนาะ แม่น
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ ครับ ก็บ่ทันเฒ่า บ่ทันเฒ่าดอกครับเนาะ
บ่ทันเฒ่าดอก
บ่ทันเฒ่า
ก็เพิ่นก็เป็นน้องยายอยู่เนาะ
โอ้ ครับ แม่นๆๆๆ บ่เฒ่าดอก 57 ปีนี่
ค่ะ มันก็ 57 67 ขึ้นแต้มเนาะ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
เพิ่นเอาหนูมาให้ แล้วเพิ่นบอกเลขอยู่บ่ล่ะครับ ผู้เพิ่นเอาหนูมาให้นี่ครับ
บ่ เพิ่นก็ว่าแต่มักกินน่ะนะ ข้อยมัก อัน ข้อยเห็นเจ้ามักกิน เพิ่นว่า
มักกินหนู
เออ เพิ่นชื่อไอ้ปอกเนาะ ไอ้ปอก เพิ่นว่า
ครับ เพิ่นบอกเลข
ป้านี่เป็นคนสองชื่อ
ค่ะ
ครับ
คนสนิทน่ะชื่อเอิ้นน้อย คนที่
ครับ
ห่างๆ เอิ้นปอกนะ
ครับ โอ้ แล้วอันได้เลขกับหนูกับหยังบ่ล่ะครับ
บ่ค่ะ ก็บ่ได้ ก็ว่ามันสีขาวนั่นล่ะ ก็ว่าเลข 1 นั่นล่ะ ขาวน่ะ เห็นบ่ เคยฝันเทื่อว่าเห็นขาวๆ มีแต่ 1
โอ้ 11
ค่ะ
1 กับเลขหยังครับ
ก็ว่า 51 นั่นแหละเพราะว่าอัน
โอ้ 51
เออ
มือ
มือเพิ่นก็ห้านะ เจ้าของฮับเอาก็มือห้าคือกันน่ะนะ ก็ว่า 551 บ่ สามโตวะตัดกัน
ครับ
นั่นล่ะ แต่ว่า
551
ค่ะ
ครับ ส่วนเลขของอันหลานน้อยๆ นี่ก็คือ 776 เนาะครับ
776
ครับ 776 ครับ FC
อายุเพิ่นก็
เลขธูป
10 ปี
อายุ 10 ปี
เพิ่นก็ฮู้จักเว้าเนาะ
เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
จั่งใดอีกบาดนี่ครับ
บ่ว่าจั่งใดล่ะ สอนเขา
มีซ้ำนี่บ่ครับ
ก็มี คุณป้า ซ้ำนี่ล่ะค่ะ บ่ว่าจั่งใดแล้ว เพิ่นก็เว้าซ้ำนั้น
ครับ ส่วนเลขป้าน้อย 551 ครับ แล้วก็ 776 ของหลานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อุ๊ย ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ให้แนวทางเด็ดๆ ดีๆ ครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่มีเส้นส์เด็กน้อยก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวมีของดีมาฝากครับ ไปรับชมเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์ เกจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขาย ไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถืกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่อง อบต. นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
อยู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสาม ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
แล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน
ครับผม
ให้คนรักคนหลง
ครับผม
เมตตา
มาเมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอานวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะ อยากให้คนฮักคนหลง เว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลย วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆ ครับท่านผู้ชม มือแตะๆ แล้วก็บี้จั่งซี้ครับ หมุนๆ จั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อ ทาคิ้วสามเทื่อ แล้วก็เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารเด้อครับเด้อท่านผู้ชม เป็นมวลสาร เป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์ แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆ ดำๆ นี่เป็นว่านมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์ หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะ แอดคาราบาว พี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะ มีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาว พี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้ แล้วก็มีวัดหลวงปู่หลอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่หลอด วัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับ มีแต่เงินไหลมาเทมา คนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงก็บ่รอช้าครับ เอาไปฝากเอฟซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผม เอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะ เอาไปใช้ เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เอาไปให้ญาติพี่น้องใช้ เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจาย ให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้เอฟซีนำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบัง เสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออก เอาไปดื่มกิน แล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัด บ่าวแอมเราทงนี่เอามาบ่หลายครับ เอามาฝากเอฟซีบ่หลายก็โทรมาได้ โทรมาได้ครับ มาหาบ่าวแอมเราทง เอาไปเป็นเจ้าของ เอาไปใช้ เอาไปรวยนำกันครับ สาธุ สาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับ เอาไปใช้ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ร่ำรวย 30 ล้านพุ้นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ บ่ครับนี่
ครับผม
สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่ม ดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับ แต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
ครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลย แบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ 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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุ สาธุ โอ้ย ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆ เลยนะครับ ครับผม สาธุ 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 ครับผม สาธุ สาธุ ครับ